เมื่อพระ ชาวบ้าน เณร และเด็กร่วมมือกัน ดินธรรมดาธรรมดาก็กลายเป็นเครื่องเคลือบดินเผาที่ชื่อเครื่องเคลือบดินเผาเวียงกาหลง ลวดลายงดงามแบบนี้ล่ะค่ะ
อายุของเครื่องเคลือบเวียงกาหลงก็มีประมาณ 700-800 ปีอยู่ในยุคของสุโขทัยอายุของเวียงกาหลงเนี่ยก็จะห่างจากชามสังคโลกเนี่ยประมาณ 5-60 ปีเท่านั้นเองเพราะว่าได้รับการลื่นไหลทางวัฒนธรรมจากสุโขทัยเข้ามาผ่านทางเชียงใหม่ผ่านทางเชียงรายทางพะเยาซึ่งจุดเด่นของเราเนี่ยก็คือดินของเราเนี่ยเป็นดินดำเผาแล้วขาวแล้วมีน้ำหนักเบาทำได้บางมีความแกร่งแล้วก็ลวดลายเป็นเอกลักษณ์น้ำเคลือบมีส่วนผสมเป็นธรรมชาติทั้งหมดค่ะ
เครื่องเคลือบดินเผาเวียงกาหลงเป็นหัตถกรรมที่มีความเก่าแก่ คำว่าเวียงกาหลงเป็นชื่อเมืองโบราณเคยเป็นแหล่งผลิตเครื่องเคลือบดินเผารูปแบบล้านนาที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ปัจจุบันวัดแม่ห่างอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาเวียงกาหลงเพื่อรื้อฟื้นภูมิปัญญาสะท้อนทักษะเชิงช่างและเทคนิคต่างๆในการทำเครื่องเคลือบดินเผาที่กำลังสูญหายที่หลงเหลือเพียงหนึ่งครอบครัวเท่านั้นให้กลับมาเป็นวิชาสร้างอาชีพให้ชาวบ้านและเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลสร้างรายได้กลายเป็นอาชีพและอนุรักษ์งานหัตถกรรมโบราณนี้ให้ยังคงอยู่ต่อไปค่ะ
พระอาจารย์มีความคิดอยู่3อย่างก็คือเรื่องของการพัฒนาชุมชนให้เขาอิ่มท้อง อิ่มสมองแล้วก็อิ่มใจ อิ่มท้องเนี่ยก็คือมีรายได้จากการปั้นแล้วเขียนลายเวียงกะหลงแล้วก็เป็นของที่ระลึกเป็นอะไรต่างๆได้อิ่มสมองในองค์ความรู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชุมชนประวัติศาสตร์เวียงกาหลงประวัติศาสตร์ที่ไปที่มาของลวดลาย แล้วก็กระบวนการต่างๆในการผลิตและการพัฒนาเนี่ยให้เขามีองค์ความรู้เหล่านี้ให้เต็มที่และสุดท้ายอิ่มใจก็คือเรื่องของความภาคภูมิใจในความเป็นคนเวียงกาหลงและเขาสามารถที่จะสืบทอดภูมิปัญญาของบรรพชนของเราได้ก็คืออิ่มท้องอิ่มสมองและอิ่มใจค่ะ
ขั้นตอนในการทำเครื่องเคลือบดินเผาเวียงกาหลงเริ่มจากการนำดินดำในพื้นที่มาผสมกับน้ำปั่นให้เข้ากันจนกลายเป็นน้ำดินแบบนี้ จากนั้นกรองเศษตะกอนหรือสิ่งแปลกปลอมออกให้เหลือเพียงน้ำดินเท่านั้น นำไปนวดได้2วิธีคือ นวดโดยใช้เครื่องนวดดินหรือใช้คนนวดดินจนดินจับตัวเป็นก้อนคล้ายดินน้ำมันนำไปปั้นขึ้นรูปซึ่งต้องใช้ความชำนาญของคนปั้นหรือจะขึ้นรูปด้วยบล็อกสำเร็จเพื่อให้ทันต่อความต้องการของตลาดจากนั้นนำไปผึ่งลมเพื่อไล่ความชื้นในดิน2วัน นำเข้าเตาเผา โดยเผาครั้งแรกในอุณหภูมิ 600 องศาเซลเซียส เพื่อให้ดินแข็งตัว จากนั้นวาดลวดลายด้วยสีธรรมชาติที่สกัดจากแร่ธาตุ ชุบในน้ำเคลือบตามสูตร เพิ่มความแข็งแกร่ง คงทน และความเงางามของลวดลาย นำไปเผาไฟครั้งที่ 2 ในอุณหภูมิ 1,200 องศาเซลเซียส ดูสิคะ ลวดลายและความเงางาม สวยสมกับเป็นสินค้าโอท็อป 5 ดาวจริงๆ ค่ะ
ก็ไปเห็นพระอาจารย์ท่านตั้งใจจริงๆครับที่จะอนุรักษ์สืบสานอะไรเงี้ยครับคือไม่อยากให้มันหายไปกับตัวเราครับคิดว่ามันเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ทรงคุณค่าครับเราน่าจะอนุรักษ์ไว้ครับ
ผมมาบวชแล้วผมเจอเวียงกะหลงนี้ครับ เห็นมันสวยดีก็เลยมาเรียนรู้ครับ
คุณพ่อทำครับก็เลยอยากทำตัวครับ
การร่างเส้นแล้วก็การใช้พู่กันก็ต้องมือต้องนิ่งครับผม ถ้ามือไม่นิ่งก็คือเสียหายหมดเลยครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากครับ ดีใจมากเลย <laughs> ภูมิใจด้วยครับผมไม่เคยภูมิใจได้ขนาดนี้เลยครับ
ภูมิใจแบบคือเราสามารถหารายได้เสริมได้ครับ แล้วก็ประหยัดเงินของคุณพ่อคุณแม่ครับ
ปัญหาเรื่องด้านเศรษฐกิจทำให้คนตกงานเยอะทำให้คนต้องกลับมาอยู่ที่บ้านกลับมาในชุมชน ตอนนี้เขาก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากการปั้นและเขียนลาย ในบางครอบครัวในบางท่านที่มีความสนใจจริงๆ
ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook เครื่องปั้นลือนาม งดงามเวียงกาหลง โทร 089 997 2792